เดินทางมาฮอดแล้วนะครับ วัดบ้านบัวโคกตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลวงบึงกาฬครับเมื่อนี้กับงานปิดทองประจำปีไหว้หลวงพ่อนะครับ เบิงฟรีตลอดซอนะครับมาก่อนนางหนามาซาบไดเบิงเพราะว่าสนามแคบแคบแม่ ขอบคุณดาวสิบดวงจากแม่สันตะวันพลพันธ์ด้วย สถานที่ไม่กว้างเลยครับ เวทีลงได้แค่สิบเอ็ดห้องครับสิบเอ็ดขานะครับ ตอนนี้สนามเต็มเสือศาสตร์นะครับ เต็มเบิดแล้วนะครับ แม่นะครับ หมอลำอยู่แบบคับแคบมากนะครับ งานฟรีพร้อมโคตรพร้อม เอ่อหนองคายนะครับหนองคายนครพนมฟังซ้ายอีเมก็มาหลายหลายนะครับ ฟังซ้ายแม่น้ำโขง ยาตุยอยู่ใส่นอไอบุญไอคำเปียวไอบุญเปียวอยู่ใส่นอ ขามน้ำโขงมายามบนอเมื่อแรง อันนี้เขาเอิ้นผักอีหยังบุแม่แต่
ดอกผักกาด
ดอกผักกาดบ่
เออดอกผักกาดเวลาเขาเอาไปหนึ่งมันสีหวาน
สวัสดีแม่กัญญารัตน์สวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบหกท่านแล้วนะครับกดแชร์เด้อแม่นะครับ เพื่อที่ นะครับแม่แม่สี่โมงแรงเมื่อเช้านี่หลังจากอันไล่สดแล้วก็กลับไปนอนเมื่อเช้ามาก็เติมน้ำมันบอลนออกมาจากอุดรตอนนะครับหัวหน้ามากินอันกับตำบะฮุงพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวก็มันผักขี้หูดครับแม่แม่พานีนาคเสนครับผักขี้หูด
กันเอิญบ่คือกัน
บ้านคอยเอิญผักกูดสูด
บ้านข่อยเอิ้นดอกผักกาด
บ้านน้องบัวเอิญยังเกาะ
ดอกผักกาดจ้า คือจะเอิ้นบ่คือกันเนาะ
อ้วนอันกาฬสินธุ์เอิญว่าหยัง
หนูไม่เคยเห็น ไอ้ว่าไม่เคยกิน
บ่เคยเห็นติโอ้ยแซ่บปะหยังเนาะเนาะแม่บีหนึ่งหนึ่งใส่ปลาเนาะ
แซ่บ ใส่ปลาแซ่บ
ทั้งพี่โลกกันหลาย
แกงแกงกระแซ่บหวานมันหวาน
เมื่อแรงไรให้เบิงเด้อเพิ่นว่า บ่นนสิบ่ตาสวดสิติพี่น้อง
ว่าสวดดอกไรเพิ่นเบิ่งเนี่ยซุ่มกับเจ้าติดตามก็เจ้าก็ติดตาม
บ่ คอยละเมื่อคืนนี่จบไล่สดเพราะอีหยัง ขี้อวยหลายบ่นน
ใส่
บ่นนก็เลยปิดไล่นะครับเพราะว่าขี้เหล้าอุ่นอวยมากเลยนะครับ ป้าพี่น้องเบิ่งหลายแท้โอ้ยขอบคุณดาวอีกห้าสิบดวงสุรินทร์ฮ้อนค้อนคาก แม่โสพินทองนารินนะครับกำลังใจเด้อลูกขอบคุณครับสวัสดีแม่อรยานะอีกเดือนเดียวกันสิได้เจอบอลนนแล้วหลายแม่จันแดงแม่เฉลิมบดีรัตน์แม่อนงรอดระมายแม่อรยานะครับขอบคุณดาวจากแม่ศรีนวลเลิงพงพันธ์แม่เอบีกรุงเทพอีแม่ทรงดาวหาสิบดวงเดินทางตลอดปลอดภัยมาหาลูกหาเต้าก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญเจริญไปทั้งหน้าเด้อคุณแม่ศรีนวลหมูใส่ผักกุดสูตร นี่แม่บ้าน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 อีแม่เอิ้นผักนี่ยังมันเป็นผักที่อร่อยมากเลยบอนนไปเห็นอยู่เมื่อวานบอนนก็เลยเอามา บ้านแม่บี้เอินผักยังเกาะสวัสดีแม่จันสีนะครับแม่กนนแม่กรกรโนก
ว่าผู้ลังคนเขาก็ถามเบิ่งอยู่บ่ได้เบิ่งเขาก็นอนบ่หลับเด้
สู้เพื่อแม่สารคามฮอนจ้า สวัสดีแม่ ไลค์ให้แม่ดูนะโอ้แม่สำหรับแม่ได้เสมอครับเดี๋ยววันนั้นออกไปไลค์ให้เบิง พี่นวลโอ้ยแม่ใจดีเนาะเขาก็ต้องใจดีให้เพื่อนแล้วเนาะ สวัสดีแม่ทองจันทร์นะครับแม่รุ้งมิ่งบุญคุณจิตด้วยนะครับคุณแม่ณเรือมน นะครับแม่วิภาโอ้ยพี่น้องเบิงข่อยหลายเลยครับกดแชร์นะจ๊ะสิตาสิเบิงไล่กดแชร์นะครับสิได้อันส่งข่าวไปหาอีเมลอันผู้